คณะกรรมการศาลเจ้าอำเภอโนนสูง ขอเชิญร่วมงานงิ้วอำเภอโนนสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ห้า ธันวาคม ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานท่านจะได้พบกับการแสดงงิ้ว การแสดงดนตรี มหรสพต่างๆ ร่วมลุ้นรางวัลกับการตักไข่มังกรพาโชค รางวัลมากมาย ชิม ช็อป ของอร่อย ของดีโนนสูง และในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญทุกท่านร่วมอัญเชิญองค์เจ้าปึงเถ่ากงม่าไปยังศาลเจ้าจำลอง ประมาณเวลา แปด นาฬิกา โดยจะมีขบวนสิงโตและมังกรร่วมอัญเชิญไปยังศาลเจ้าจำลอง ขอเชิญท่านร่วมสักการะปึงเถ่ากงม่าและองค์เทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมดวงโชคลาภ สุขภาพ และความรุ่งเรือง แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ